ผมจะมาเล่น Payday 3 กัน แต่ว่าก่อนอื่นเลย ผมอยากจะมาแนะนำสมาชิกแก๊งนี้ให้ได้รู้จักกันนะครับ เริ่มจากคนนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน ชื่อว่าน้องโม หรือคือไอโม ไอเด็กชั่วโมนั่นเอง มันเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มนะครับ แล้วก็เป็นคนที่มีอายุน้อยที่สุดใน บรรดากลุ่มโจรทั้ง 4 นี้นะครับ ในวัยเด็กของไอโมเนี่ยนะพ่อกับแม่ทะเลาะกันรุนแรงจนแยกทางกันครับทำให้ไอโมเนี่ยต้องอาศัยอยู่กับแม่ตามลำพัง พอโมโตขึ้นมาเนี่ยมันเลยมีความคิดที่อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระแม่ มันเลยเลือกที่จะเป็นโจรครับ แล้วก็ไปปล้นธนาคาร แต่ด้วยความที่ไอโมเนี่ยนะมันเป็นเด็กที่มี IQ ต่ำนะครับ แล้วก็ซุ่มซ่ามนะครับ ชอบทำแผนการพังบ่อยๆ เช่น alert บ้างอะไรบ้างนะครับ
โดโดโดมามามาโดมาโด
อืม
โอ้ยกอง
เฮ้ย
เฮ้ย
หายแล้วไม่เห็นกล้อง
ไอ้สัส
เอ้ย แม่งยืนให้มันโชว์ตัวซะเท่เลย
ไป ลี ไอ้ยโมยืนรับกล้องเลย ผู้นำโจรเนี่ยนะครับก็คือผู้นำของกลุ่มนี้ครับก็เลยบอกให้มันอยู่เฉยๆแล้วก็มีหน้าที่ดูกล้องอย่างเดียวนะครับก็คือมึงอย่าก่อเรื่องแล้วก็ไปดูกล้องซะคนต่อมา ไอ้ฟิวนะครับไอ้เด็กคนนี้เนี่ยมันมีของนะ เรียกได้ว่ามีของเลยมันคือมือปืนมีนายของจริงเลยครับ เรื่องฝีมือในการยิงเนี่ยคือไว้ใจมันได้นะครับแต่ว่าส่งให้มันไปเก็บใครเนี่ยเก็บได้ไม่มีปัญหาแต่ว่านะครับแต่ มันเป็นโรคออทิสติกครับ <laughs> ชอบทำตัวปัญญาอ่อนออกมาอยู่บ่อยๆครับแล้วก็ชอบแสดงนิสัยโหดร้ายซาดิสออกมาก็คืออยากจะฆ่าคนตลอดเวลาครับไม่ว่าจะเป็นคนบริสุทธิ์หรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่สนใจครับมันจะยิงทั้งหมดนะครับไม่ต่อให้เงินลดหรืออะไรมันก็จะยิงครับ นะโดยเฉพาะมันมีการ แล้วก็มันมีการฆ่าผู้บริสุทธิ์กันไปบ้างนะครับโดยเฉพาะผู้จัดการหรือคนที่ใส่แว่นที่น่ากวนตีนในแมปนะครับไอ้นี่มันจะเล็งเป็นพิเศษครับมันชอบยิง ผลต่อมาเลยไอ้นบ ไอ้นี่เนี่ยเปรียบเสมือนรองหัวหน้ากลุ่มโจรนะครับมันเป็นคนที่งานนี้มีความเป็นมืออาชีพสูงแต่ที่อย่างเดียวครับช่วงหลังติดแฟนไปหน่อยเลยอาจจะมีจิตใจว้าวุ่นคิดถึงแฟนบ้างนะครับ ที่มันมาเป็นโจรเนี่ยเพราะมันจะเก็บเงินไปขอแฟนแต่งงานครับมันเลยเลือกทางลัดที่เป็นโจรเพื่อหารายได้นะครับนี่คือประวัติของมัน คนสุดท้ายไอ้นี่นี่คือคนที่อายุเยอะที่สุดในกลุ่มนะครับแล้วก็เป็นผู้นำคนนี้ก็คือมันชื่อไอ้นัทครับก็กูเองแหละจริงอะไอ้หมอนี่นี่มันคือจอมวางแผนเป็นคนคิดกลยุทธ์ในการปล้นเกือบทั้งหมดนะครับ ร่วมกับไอ้นบเนี่ยฮะ แล้วก็ไอ้นบเนี่ยมันไอ้นบกับนัทเนี่ยนะมันเป็นพี่น้องแท้ๆกันมันก็เลยรู้ไส้รู้พุงกันดีนะครับเวลาทำการปล้นเนี่ยส่วนใหญ่ไอ้นัทจะเป็นคนเซตทุกอย่างในฉากนะครับก็คือเหมือนแบบเช็คทุกอย่างนะครับกล้องคีย์การ์ดหรืออะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะหาทางปลดล็อกเซาะแซะวางแผนทุกอย่างนะครับ จะพูดตรงๆก็คือมันเป็นมันสมองของกลุ่มนั่นแหละครับ ประมาณนั้นนะครับไอ้ฟิลนี่ก็จะเปรียบเหมือนอาวุธของกลุ่มไอ้นบนี่ก็คือร่างกายไอ้นัทนี่มันสมองส่วนไอ้โมคือรองเท้าครับพูดมาเยอะแล้วไปรับชมกันเลยดีกว่า
อ่ะอ่าฮ่า
กูว่าในออฟฟิศในผู้จัดการ manager น่าใช่แล้วแวน แต่ว่าแค่ว่าเราต้องเอามันมาโยนตรงนี้
คนข้างนอกใช่ไหม
ไม่ใช่คนข้างนอกน่าจะคนในออฟฟิศ manager ไอ้เหี้ยข้างนอกเนี่ยไม่น่าใช่หรือเปล่าไม่รู้หรือใช่ไม่รู้
ไม่ไม่คนไหนวะ อ่ะแล้วกี้เอาคนไหน
เอาไอ้คนข้างนอกมาโยนได้แต่คนข้างในกูไม่รู้ว่าโยนได้หรือเปล่าเพราะตอนแรกไม่ได้โยนกันไงตอนแรกแค่เอาหน้าไปจ่อเฉย สรุปคือต้องให้มันแบบไป ไอ้นี่เอง
SCB
แอบอยู่ตรงนี้
ไป
That bank's vault is full of cash,
ขออีกที
โอ้ยรถ
waiting for transport. More guards than usual patrolling the building.
ไอ้เจ๊ดูด บุหรี่เยอะ
มึงก็ได้มาถึงปิดเลย
Stay sharp.
โอเคดูผู้จัดการนี้ยามยืนมองอยู่
The security gate's door is
ยามมีอยู
ช่วย
magnetically
่
ด้วย
sealed.
ตัวหนึ่งเหมือนเดิม
ไม่หาทำอะไรที
Power before you can disable the lock.
นี้
ทำแล้ว
ไม่ใช่พลิกล็อกอันเนี้ย
Find the circuit breaker connected to it. All right, now disable the switch box's security.
โอเค disable
The controls are in the power room upstairs.
ไม่อะ
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เรียบร้อยขโมยการ์ดน้ำเงิน
Fucking hell, dispatch. There's some motherfucker tap dancing all over the goddamn place.
ทำไมตัวละครฟิลมันคุยโหด
See?
วะ
It's driving me crazy.
Fucking hell that bitch เหลือการ์ดแดง
Nah,
ฮัลโหลเฮียเนอะ
we're all good here.
ไอ้ผมกำลังรัดคอมันตายอยู่
เฮ้ยได้ด้วยเหรอ
รัดคอกาด
รัดยังไงวะ
กด F ค้างอะ
เฮ้ย
รัดแบบเป็นกล้าม ตายเลย
สลบแล้ว เรียบร้อยสลบแล้วเฮีย
รอบเลย พาดบ่าเลย
มีกล้อง
อย่าเลย
ลงไปปิดกล้องไหม
เฮ้ยลง
เอ้า
อาการ
นี่ผมแล้วมาด่า
มือปืนที่ชั้นสองยิงกล้องก่อน สวยมา มือปืนมาชั้นสอง
เจนี่คือผู้จัดการหรือเปล่า
นี่ไอ้เฮียกาดอยู่นี่ เดี๋ยวกูล่อให้ไหม เดี๋ยวกูล่อมา หรือล่อมันเดินดีวะ
หลอก
ล่อดีกว่าเดี๋ยวกูล่อ
อ๋อยิงถังดับเพลิงนะ
กูล่อละ
ปลดล็อก achievement
คุณไม่ควรอยู่ที่นี่นะ
เอ้า
ไม่เดี๋ยวมัน
เฮ้ยใครวิ่งอ่ะ
ไปกรีดอะไร
ให้มันล่อมา
อ๋อ
I think you took a wrong turn. Please follow me.
ครับผม ยิงเลย ยิง เอาเข้าไปไอ้เหี้ยกล้องยิงกล้อง สวย เตรียมติดต่อวิทยุลากมันเข้าไปเลย เดี๋ยวคนเห็น เดี๋ยวกูเอาคีย์การ์ดก่อน
What, man? Hang on, my head's buzzing. I was playing with my stun gun a minute ago.
ขับเล
Shit might have gone off.
ยขับเลย
มือปืนมากูคนหนึ่งเดี๋ยว
Fuck are my pants doing wet?
มีกล้อง
มามือปืนมา
It's a camera.
มีกล้อง
ยิงกล้องก่อนเลย เอานะ พร้อมปะไอ้มือปืนฟิลมานี่
โอ้ย
ครับ
ฟิลมายิงไอ้เหี้ยนี่ให้หน่อย ไป
นี่รัดคออยากรัดคอมานานแล้วดูรัดคอเล
<laughs> มองการดูกล้อง
ยรัดคอ
ไปเช็ค
อื
So nothing's going on here.
ม
We got a situation normal
ยามข้างนอกตายแล้วเห รอ
<laughs>
all across the board.
โอเค
No one's dead, and we don't have any robbers or anything like that here.
เดี๋ยวกูไปแฮ็กอันนี้ก่อน
Everything's just peachy.
เฮ้ยเชี่ยมันกระจกแตกวะ
There's a guard.
อ๋อกูโลกพระจันทร์
<coughs> มึงให้ได้
ยัดเลย
ฟิลสั่งคนหมอบไหมเรา
ได้ครับผมชอบนะ
I cracked the password.
<laughs> มึงให้ได้ชอบกันเลย
ยิงหนุกเลย
เอ้ยกูหลังแฮกอยู่
เอาว่าไงเอาว่างั้นอ่ะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยว ใหญ่
ได้เลยผมเข้าทางนี้
In.
เรียบร้อย
เอาแล้วบอก
ทำเลย
สามสองหนึ่งไป
That's the switch you need to flip to get the door open.
เริ่ม ก็
เฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่วิ่งหนี
นี่ใครเนี่ยประธานบริษัทปะเนี่ยแบบบ้านหัวโล้นเนี่ย
ใช่เหรอ
ครับ
โอ้ย พี่นะมันมีสองคนเว้ยแต่น่าจะไอ้เหี้ยนี่เหรอ
ว่าไงน้อง ไม่รู้ว่าคนไหนคือประธานใช่ไหม
ไม่ได้อยู่ ใช่
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่ดูก่อน
จะใส่สูททำไมวะ
กูว่าประธานอ่ะมันต้องอยู่ใน
<laughs>
Manager Office นี่แหละมันต้องเป็นคนนั้นเว้ย
อยู่ข้างหน้าเปล่า
Guard.
เนี่ยกูว่าคนเนี้ย
Civilian.
Manager Office เนี่ยอยู่คนเดียวข้างในห้องอ่ะ โอเค
มียามอยู่นี่นะ
This is interesting. An executive from the Wixia
เดี๋ยว
Guard.
ฝากยามคนนี้คนหนึ่งเลย
Corporation has a safe deposit box here in this bank.
นี่
There's a guard.
มันไม่ให้กู ไป
If you go by an office, you can figure out which box it is.
สับ สวิตช์อะ
เราพี่ยามมันเดินกลับมา
ยามคนนี้ เออ
แล้วฝั่งสายคนนั้นออกปะ นู้นนะ ครัวครัว
พี่ยามทำเลย
เดี๋ยวต้องฆ่ามันอ่ะ
Watch the guard.
search เอกสารกันมันต้อง search
เดี๋ยวนะ
เนี่ยประธานบริษัทนี้มัน
มันมีห้องล่างอีกเอกสารอะต้องลงไป search วะ
<coughs> มาเก็บยาไม่ที่นี่ที่ไหนแล้วที่กู mark ไว้ที่มัน mark ขึ้นอ่ะ
ข้างนอกไปแล้ว
ลงมา
เดินออกไปแล้ว
Watch the guard.
คนนี้แต่ว่าระวังประชาชนเห็นนะ
จริงเลยว่ามันจะเห็นปะ
ยิงเลย
ไม่
กล้องไม่ต้องกลัวเพราะว่าไอโมคุมกล้องอยู่ไปเก็บศพเลย
มันอยู่ ออฟฟิศ
แล้วสายคนตรงนี้มอบปะด้านล่าง
ได้กำลังลง
Everything's all right here, buddy.
ใครแจ้งวะ
Just peachy, if you ask me.
เอ้ยกูอันนี้กูคุยอยู่
แล้ว
มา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 
ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ ยไม่ต้องฟังไม่ต้องฟัง เฮ้ยมีห้อง
To get into the vault, we need to grab one of the executives. They should be reasonably easy to identify.
แต่ยาม ตัวเดียว
Just look for the fancy-looking employees.
เฮ้ยมีคนนึงข้างนอก
เฮ้ยไม่คนมา
มันบอกว่าให้จับคนนี้หน่อยเข้าไปจับประธานดิ
That's an executive with access to the vault.
จับนี่แหละไอ้แค่นี้แหละ เอามา
Let's do this.
เดี๋ยวไปที่นี่เลย กูใส่หน้ากากไปซะละ
เรามาทนด้านในนะฮะ
ได้ได้
เฮ้ยระวังนะตำรวจเดินอยู่โมดูกล้องด้านหน้าหน่อยว่ามีตำรวจมายัง
มาให้ด้วย
อ่า
ใช่ขอมาก็ได้
นิดนึง นี่ไงอยู่นี่
พี่ได้รู้ว่าโผล่ไปตอนไหน
Guard.
โอเค
ไป
มันอยู่นั้นมา กด Q เล็งแล้วกด Q เออสวย เฮ้ยเฮียมีคนกำลังมา เชียร์แล้วฟิลโลกัน สวย
ยามเดินออกมาข้าง
A
access code ผ่าน
นอก
code's been sent to the manager's computer.
Let me go!
Get it.
กลัวมันไปซ่อนกัน เข้าได้แล้วเข้าได้แล้ว
ไหนอะ
เดี๋ยวเอาไอ้ที่นี่หมอบ้
เย
จัดการเลย
มาเด็
ขโมยตังค์เลย
โมคอยดูไว้มันมีคนยัง
ข้างหน้าเหรอไม่ไม่
ใช่
ยังไม่เข้าไป
ไอ้เฮียนั่นน่ะ ระวังไอ้เฮียนั่นด้วย
มาร์กหน่อยเดมาร์กหน่อยเด
mark ไว้ mark ไว้
แป๊บนึงมันมองไม่เห็นยามอ่ะเห็นแต่คนเนี่ยรอแป๊บนึง ยามมันแอบอยู่
เออยามันยืนอยู่ระวังนะเอ้ยยามาฟิว แล้วมันให้ไปที่ไหนอะ unlock manager computer เอ้ยไปปลดล็อกคอมพิวเตอร์ของ manager
ไหนยามยาม เอ้ยเอ้ย ยามยามเดิน
เดี๋ยวรอให้ปลดล็อกคอมพิวเตอร์ผู้จัดการก่อน ตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์ไว้คุมโซนไว้ก่อน
ล็อกเลย
สวย รหัส มี 8455 6077 2141แล้วก็8547ต้องลองเดี๋ยวกูลอง
Use that code to open the vault.
นะโมคอยดูไว้นะกล้อง
Okay, those numbers match.
มาแล้วบอก
Let's find the right
ได้
8455
deposit box in the vault.
8455ได้เลย845 ถูก
เออระวัง
กด save
เฮ้ย
รอ
ปุ๊บ
คน
เลย
ปุ๊บโอเคกูเข้า
The money is rigged with dye packs.
ทัน อย่าเพิ่งโผล่นะเอ้ยอย่าเพิ่งโผล่นะ
Once the door opens, you only have a short amount of time before they go off.
อย่าเพิ่งโผล่ตรง safe นะ มันมองอยู่ อ่ะโมคอยดูไว้ เดี๋ยวกูทำการ lockpick
Someone there.
disarm
Over there.
by die pack ปิดสัญญาณแจ้งเตือนคืออะไรวะเดี๋ยวนะ กู lockpick ก่อน โอเค
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว control สไลด์นี่
น่าใช่
Quick, disarm the dye packs and bag the money.
ใช่
อ๋อ
There's a guard.
ให้ปิดสัญญาณแจ้ง เตือน มาช่วยปิดหน่อยเร็ว
This could be useful.
ปิดสัญญาณ แจ้งเตือนที่เงิน
Wixia has come far in the development of quantum computing components.
ด่วนเลยก่อนมันจะ ดัง
I'm gonna look into this some more.
แป๊บหนึ่ง
อุ้ย
ชิบหายไม่ทันแล้ว
ระวัง
สัญญาณแจ้งเตือนที่เงินมันดังไปแล้ว
ระวังยามเดินไปนะ
ไปได้เงินแล้วมาแบ่งเงินนะ
อ๋อได้เงินแล้วได้เงินแล้วได้เงินเอาขนไปเลย มันปิดสัญญาณแจ้งเตือนที่เงินไม่ทันอ่ะมันมีหลายอัน มันปิดคนเดียวไม่ทันเนี่ย
ไม่เป็นไรเพราะฉันคือผู้จัดการ
โอเคอ๋อมันจะมีควันบอกเลยนี่ว่า
เป็นคนอ่ะ
สั่งคน เฮ้ย เฮ้ย เออออกไป
ไม่
แล้วตำรวจจะมายังวะ
ไม่รู้มันตอน
ยังดิมันไม่รู้เนี่ยเหรอ
ยังมั้งสัญญาณมันไม่ดังมันคงไม่มาแต่ว่า
เออไม่ดังเออ
หลังจากนี้มันอาจจะติดตามเราได้ไงเพราะว่าเราปิดสัญญาณที่เงินไม่ทันมันอาจจะตามเราทันมันเป็นเหมือนสัญญาณติดตามอะ
เลย ก็ตะเคียน
ครับผม
มันไม่รู้เลยเหรอข้างหน้าเนี่ย
ไม่รู้
มึงควรรู้ได้นะประตูเปิดอ่ะมึงเดินไปเดินไปเลยเดินไปเลย
งานเนียนงานเนียนงานนิ่ง ดูไว้นะ ดูไว้นะโม ว่าพี่โผล่ได้เมื่อไหร่
ได้ได้ยาวเดินเข้าไป หัวมาเหรอ โอ้ย
ไปได้เลยปะ
มันมีไอ้กล่องเล็กๆนะ
ไป
ช่องเล็กๆอ่ะ
เงินทั้งหมดเป็นของพวกกูแล้วไอ้เหี้ยสองไอ้พวกนี้ที่มันอยู่ข้างหน้าไม่รู้เลยเหรอว่าเรากำลังขโมยอยู่
ไม่รู้ดูเรียว
ข้างในเกลี้ยงยัง
ยางมันมีช่องเล็กๆอยู่อาจจะเอาปะ
เอาปะล่ะอยากได้โบนัสเพิ่มปะล่ะ
เอาเลย
เอาเลยเราพลิกเลยโมมาเราพลิกดิ
ได้งั้นเราช่วยกันล็อกปิก
เอ้า ไปไงอ่ะ อ่ะ
ตรงมาเลย
ลงมาเลยโมกล้องไม่ต้องดูแล้ว เพราะว่าเราเคลียร์แล้ว
ได้เลย
เพราะไงตอนนี้เราก็เหลือแค่ขึ้นรถมันทำอะไรเราไม่ได้อยู่แล้วช่วยกัน lockpick ก่อน
แย่แล้วโอ้ยเลยอ่ะ
สวยอู้เงินกองโตเลย โบนัสเว้ยไปซื้อเสื้อผ้าเว้ยเฮ้ย ปั๊บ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  เงินก้อนใหญ่ด้วย อู้ เต็มแล้วเต็มตัวแล้ว
หมดแล้ว
ตัวนี้ตัวหนึ่ง
พอแล้ว
กล้อง
อ่ะเดี๋ยวเราไปพร้อมกันเฮ้ยอันนี้มันเงินปะเนี่ยเฮ้ยเงิน ใครว่างมั้ง
เนี่ยโม
หนู
โมกดใส่หน้ากากเลยแล้วถือขึ้นบ่าเลย ขึ้นบ่าเลยกด F ค้าง ไป
เฮ้ยพี่มีควันด้วยนะพี่น้อง
ออกมา
ได้
อะไรอย่างเงี้ยบา
นี่คือสโมก
กดวิ่งมาเลยโมวิ่งออกมาเลย
<laughs>
That's 7.
เอาขับรถดิ
เชี่ยปล้นหมดเลยเชี่ยหมดตู้เลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคน
เฮ้ยระวังคนเห็นระวังคนเห็น
เออ
มาที่รถมาหลังรถโมวิ่งมา แล้วกด Q โยนเข้ารถเลย Q สวยมา เข้ามาเข้ามา
เย้ บื้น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 ถ่ายให้ดีนะ
ไปแล้วเว้ยรอดแล้วไอ้เหี้ย
จีซ่า
unlock เชีย level up เป็น6ปุ๊บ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  ไหนได้เงินเท่าไหร่ขอดูหน่อยสิส่วนแบ่งกัน4คนแล้วเป็นยังไง
หนูได้หมดเลยหนูได้หมดเลย
5 คนไป 3 คนเฮียได้190,000เลยเหรอนี่